โอเคนะครับก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้พี่ก็อยู่ บนถนน กันทรวิชัยนะครับผมก็คือวันนี้พี่ก็จะเอารถมา ว่าจะเอามา โหลดโช้คหน้านะแต่ ร้านช่างไม่เปิดนะครับผม ก็เลยไม่เป็นไรครับ ผมได้ทำการโหลดแอป GPX มาแล้วนะครับก็คือพี่จะทำการเทสนะว่า รถพี่เนี่ยมันจะวิ่งได้เท่าไหร่นะครับก็เดี๋ยวพี่ขอหาที่แวะก่อนนี่ไงปั๊มนี่ไงไอสัตว์แวะก่อน 95 100ครับผม
100ครับ
100แมนครับ พอดีมาทำธุระแต่ไม่ได้ทำเลยไม่เป็นไรครับ เราเป็นอินดี้อยู่แล้ว มันไม่มีอะไรเหมาะสมสำหรับเราหรอกครับผม ส่วนมากจะเป็นวันถัดไปเท่านั้นที่จะทำได้นะครับ ช่างแม่งครับผมค่อยมาก็ได้ครับขี่รถเล่นนะ คือโซ่วันนี้ขี่รถเล่นนะ <laughs> คุยให้แมงนี่ โอเคนะครับเราจะเริ่มเลยนะครับผม นี่ถนนโล่งๆนี่ไส้แมงเลยเนี่ยกู เราจะทำการใส่กระเป๋าไว้แล้วก็ อัดดูนะครับ เอาความเร็วสูงสุดนะครับณตอนนี้ เดี๋ยวเราดูรถก่อนว่ารถมันเยอะหรือเปล่า โอ้โหโคตรเยอะเลยสัตว์เอ้ย กูแบกรับอ่ะไอสัตว์มาดิ แน่นั่งสวนแน่เป็นไง นั่งสวนนะครับรถบัสอ่ะ เอาหรือเปล่าเอาหรือเปล่า เอาหรือเปล่าของจริงหรือเปล่า อันตรายนะผมตอนเราไม่เซียนยังว่าจะหาทำนะครับ โอ้โห หลุมไหล เสียวอ่ะ ไม่กล้าเล่นเท่าไหร่วะ <laughs> เนี่ย โอ้ถนนแม่งโยงว่ะ ยกยาง ถนนมันไม่ได้ว่ะ GPS ผมมันน่าจะจับความเร็วสูงสุดนะครับแต่ว่ายังไม่สุดเท่าไหร่ว่ะ คือถนนมันไม่มีนะครับผมเข้าใจด้วยนะผม ของผมจิโก้อะ โอ้โห ผมไปเลย นี่ หลงเลยว่าได้ยานใช่ไหมครับ ไฟแดง มองกูกล้าผ่าปะ ถ้าอยากให้ผมผ่าไฟแดงก็กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เป็นไง น้องพี่แอ๊กหรอ เป็นพ่อยกย่องครับ พี่ก็เลยกล้าผ่าไฟแดงนะครับผม ไอดอลนะครับไอ้เหี้ย หมดรถจะพังไอ้สัตว์ขับเจอแล้วที หมดรถมันจะใส่วะ มันต้องไปเปลี่ยนช่วงล่างใหม่นะครับ มันถึงจะขี่ดีนะครับผม ว่ากู test พอแล้วแหละไอ้เหี้ยเดี๋ยวเราไปจอดอยู่หน้าบิ๊กซีด้วย เลยไปปะ บิ๊กซีกู ทันเลยเหรอมั้ง กล้องตรงหรือเปล่า ช่องแรกนะครับ ถือซะว่ามาขับรถเล่นนะครับวันนี้ กูอยากโดดนอนว่ะไอ้สัตว์กูโดดนอนไม่เป็นว่ะ คือใครที่ โดดนอนเป็นก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับมันทำยังไงนะครับผมแล้วก็สับเกียร์ด้วยมือ เนี่ยแบบ พับพับพับเนี่ย ป๊าดบิ๊กซีนี่ เปิดป่ะเนี่ย เอาอะไรกูอยากรู้จริงว่าบิ๊กซี แม่งเจ๊งยังวะ ไอ้ควายกูไว้ไหนเนี่ย คนเดียวนี่เด้ เลยมาจอดดูนะครับหยุดกลางทาง แล้วก็เริ่มใหม่นะครับ พอมึงติด117ก็ได้หน่อยแต่วะ กูว่ากูเรียน ดีอยู่เลย โอเคเราจับใหม่นะครับ มันอาจจะเพี้ยนไปก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราเอาใหม่นะครับผม หน้าไม้140แต่กูได้117อะไอ้ควายเดี๋ยวมันใช่เรื่องมั้ยเนี่ย โอ้โห ขอแบบ sample ก่อนใหม่ก่อน โอ้ เพื่ออย่างสิ วันนี้เพื่อจะมายกล้อเล่นนะครับ เนี่ย อาสิบหาตัวแรง ผมต้องทำอะไร ทำไงดีวะไอ้เหี้ยกูถึงจะแบบว่า ได้ความเร็วสูงสุดไว้ไอ้สัตว์ มันได้น้อยจัดไอ้เหี้ย กูจะร้องไห้พวก ได้117 <laughs> ไอ้สัตว์เอ้ย ผมไม่ขี่แรงเท่าไหร่วะยางมันไม่ดีนะ แต่มองโดนโคตรแม่งเลย โอ้ย หอนเหลียวโอ้แดด แบบเกินว่ะ เยส คนนี้ก็เกินว่ะ ไม่ได้เรามีแฟนแล้วนะครับ ขี่เกียร์สองเสีย แหม่รถ สงสัยว่าถนนเส้นนี้ถึงจะเทสได้นะครับผม เสียงท่อลั่นถนนเลยวะ ไปแล้ว บาเลย หน้าไม้140 42 41เดี๋ยวขี้ไปเครื่องแตกหน่อยสัตว์ มันได้แค่นี้แหละไอ้เหี้ยมันยังไม่แฟดกล่อง เอาอะไรมั้งพวก ม่วนดีเว้ยอ่ะ ขับไปแม่งก็มันจัดเลยนะไอ้เหี้ยกูบอกเลย มันคนละแบบกับบิ๊กไบค์นะครับ บิ๊กไบค์มันจะได้ความเร็วจดจาดฟัดบึ้มแล้วก็แบบได้เสียงเลยอันนี้มันได้แบบความเร็วแล้วมันได้แบบ มันไม่รู้อ่ะไอ้เหี้ยมันคนละแบบจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมจอดอยู่ศาลาดูกันดู GPS ก่อน ดู GPX แป๊บหนึ่งนะครับ ได้122ว่ะ บัตรเนี่ย122เอากูขอลอง test ดูก่อนหน่อยอ่ะก่อนถึงบ้านเนี่ย เดี๋ยวผมขอ sample สักหน่อยก่อน ได้122ว่ะ หน้าไมค์อยู่140 41นะครับ ยกไม่ขึ้นเหรอไอ้เหี้ยสเติมเล็ก นี่ต้องลองเลยละ เทสยากจังวะไอ้รถ GPS อะ กูแซงมากี่รอบแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย ลองมึง อันนี้ลงเนินเลยนะครับ ไอ้เหี้ยรถจะบินว่ะรถจะบินว่ะ ได้145ว่ะไอ้เหี้ย หน้ามา145ว่ะไอ้สัส คนแรง มันตัดอยู่ประมาณ145แล้ว สรุปแล้ววันนี้ไม่ได้เปลี่ยนยางไม่ได้โหลดหน้าด้วย มาขับรถเล่นแทนนะครับ ต้องเฉา โอเคนะครับใครที่ยังไม่ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน See you again goodbye. Woo!